สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ ReachInnerSelf Program ค่ะ เป็นห้องเรียนแห่งการเรียนรู้ในการที่จะทำให้ทุกท่านเข้าใจตัวเองเพิ่มมากขึ้น ถ้าติดตามครูอ้อเป็นประจำนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลที่ส่งมาให้ครูอ้อช่วยอ่านนะคะ แล้วก็วิเคราะห์ให้นะคะ วันนี้ครูอ้อทำ Mini Reach Inner Self ให้กับคุณ Happy Boy ค่ะนะคะ จากข้อมูลที่ให้มาค่ะ จะสะท้อนถึงความเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมากกล้าที่จะให้คะแนนตัวเองแบบ 10 10 10 อย่างเงี้ยหลายด้านทีเดียวนะคะสำหรับประเด็นแบบนี้ค่ะ เราอาจจะต้องชวนคิดชวนคุยกันนิดนึงนะคะ เราอาจจะเป็นคนที่ประเมินตัวเองสูง แต่คนอื่นเขาอาจจะไม่ได้มองเราแบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องฝึกมองคนอื่นบ้าง ฝึกฟังคนอื่นบ้างแต่ถ้าเราฟังคนอื่นอยู่แล้วก็โอเคนะคะ ทีนี้เราอาจจะสะท้อน ถามคำถามง่ายๆกับตัวเองก็ได้ค่ะว่า นิสัยอะไรที่เรา ทำให้เราประสบความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้นิสัยอะไรบันทึกไว้ แล้วถ้าอยากจะทำให้มันดีขึ้น ก็พัฒนานิสัยนี้แหละ เพื่อให้เราประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นไปนะคะ และถ้านิสัยอะไรที่เรามีแล้วมันฉุดรั้งให้เรายังไม่ไปถึงเป้าหมาย อย่างเช่นสมมตินะคะโอ้นิสัยที่แบบดื้อรั้นไม่ฟังใคร มีจุดยืนของตัวเองมากจนเกินไป อันเนี้ยเราก็จะต้อง ค่อยๆขจัดนะคะ อันนี้เราต้องไปเขียนเอาเองค่ะว่าเรามีนิสัยอะไรบ้างที่ทำให้เราประสบความสำเร็จ แล้วมีนิสัยอะไรบ้างที่มันฉุดรั้งให้เรายังไปไม่ถึงเป้าหมายนะคะ เป็นคนที่มีจินตนาการดีค่ะ ทีนี้บางครั้งมีความเป็นเด็ก นะคะ ความเป็นเด็กเนี่ยมันมีนัยยะที่ดีนะคะ นัยยะที่ดีคือมีความกล้าคิดกล้าทำนะคะ มีความสดใส แสดงออกตรงๆนะคะ แต่ในอีกนัยยะหนึ่งมันก็จะสะท้อนถึง ความที่อาจจะคนอื่นอาจจะดูว่าเราเด็กจนเกินไป จะมีความเอาแต่ใจตัวเอง มีการดื้อดึงมากจนเกินไป ไปดูเลยค่ะว่าเรามีคุณสมบัติของเด็กเนี่ย ดีหรือว่าอันไหนที่มันจะทำให้เราเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น และมีความสุขมากยิ่งขึ้นให้ทำคิดอะไรไว้นะคะ เขียนค่ะ แล้วก็กำหนดเป้าหมาย และทำให้ประสบความสำเร็จ ถ้าคิดคิดคิดแล้วยังไม่ลงมือทำนะคะ มันจะเสียดายโอกาสที่เราเป็นคนเก่งนะคะ เพราะฉะนั้นในเมื่อเกิดมาเป็นคนเก่งแล้ว มีเป้าหมายในการที่จะทำอะไรดีๆ ให้ทำเลยค่ะนะคะ แล้วก็ให้ประสบความสำเร็จค่ะ ขอให้ประสบความสำเร็จและมีความสุขนะคะ พอจะตรงบ้างไหมคะ ยังไงขอบคุณที่ติดตามครูอ้อนะคะ สวัสดีค่ะ